ต่อไปนะคะ เราจะมาใช้หมอนน้อยนะคะ หรือหมอนกายภาพบำบัดเนาะนะคะ ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่าจัดกระดูกทั่วกาย แก้ปวดหลังปวดเอวเนาะนะคะ ชันเข่าขึ้น แล้วก็ยกก้นขึ้นมานะคะ เอาหมอนสอดไปที่กระเบนเหน็บเรานะคะ หรือข้อเอวข้อสุดท้าย นะคะ แล้วก็เหยียดขาลงไป นะคะ แล้วก็เอาแขนขึ้น เอาแขนขึ้นแบบนี้เลยนะคะ วางให้แนบแต่ข้างนี้ครูมีปัญหา ยังไม่ได้แก้ <laughs> นะคะ แบบนี้นะ เวลาที่เราใช้นะคะ ให้เราเป่าลมหายใจ แล้วก็เป่า โอ้โห นะคะ ในกรณีถ้าเกิดสมมติมีปัญหาปวดสะโพกร้าวลงขาให้ถ่างขาออกเยอะๆ ถ่างขาออกเยอะๆเลย มันจะโดนเส้นนะคะ ให้ทำอย่างน้อยๆ15 นาที 15 นาทีก็นอนท่าเนี่ย15 นาทีนอนทิ้งไปเลย บางทีครูก็นอนทิ้งไปเลย นะคะ ทีนี้นะคะ พอเราไม่ไหวแล้วใช่ไหม เราไม่ไหวแล้วนะคะท่านี้จะได้เรื่องของการจัดกระดูกทั่วกายแก้ ปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดเอว นะคะ ทีนี้เราไม่ไหวแล้วนะคะ เราห้ามดึงหมอนออกนะ มันจะอันตรายเหมือนที่เจ้าไปโดนเขาดึงแขนแล้วก็วางลงเร็ว อันนั้นอันตรายนะคะ เวลาเราจะออกจากเขานะคะ เราค่อยๆชันเข่าขึ้น ชันเข่าขึ้นนะคะ แล้วก็ คว่ำลง คว่ำลงแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็พักหลังไว้ก่อน พักหลังไว้ก่อนนะคะ พักหลังนะคะ ทีนี้นะคะท่าที่สองนะคะ จะแก้อะไรบ้างนะคะ มดลูกต่ำ มือเย็นเท้าเย็น มือชาเท้าชา นะคะ เลือดลมไหลเวียนไม่ดีเนาะนะคะ ยกท้องขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาหมอนน้อยไว้ที่เหนือหัวเหน่า อย่าให้โดนกระดูกนะ เหนือหัวเหน่านะคะ เหนือหัวเหน่านะ จังหวะที่หนึ่งนะคะ จังหวะที่หนึ่งตั้งศอกนะคะ จังหวะที่สองนะคะ นอนลงไป นะคะ จังหวะที่สามนะคะ ยืดแขนออกไป นะคะ ถ้านี่คนที่มีปัญหากระดูกคอนะคะ จะมีอาการนอนไปสักพักจะมีอาการปวดคอ ถ้าปวดคอนะคะ ให้เราเป่าลมหายใจ10 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนข้าง เป่าลมหายใจ10 ครั้ง โอ้โห เปลี่ยนข้าง โอ้ย เก็บแขนก่อน นะคะ ถ้าเราไม่ไหวแล้วนะคะเราก็ลุกขึ้นมา โอ้โห สุดยอด นะคะ แล้วก็นอนหงายออก นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ท่าต่อไปนะคะ คือนอนไม่หลับ ปวดหัวไมเกรน ไหล่ติดสะบักจมนะคะ เอาไว้ที่ฐานกระโหลก ฐานกระโหลกนะคะไม่ใช่กระดูกคอนะฐานนะ เนี่ยค่ะ นอนทิ้งไว้เลย อย่างนี้นะคะ นอนไม่หลับก็สบาย แต่ว่ามันต้องนอนอย่างน้อย15 นาที
แต่ละท่าใช่ไหม
แต่ละท่าอย่างน้อย15 นาทีนอนทิ้งไว้เลยก็ได้ที่ครูปวดแขนนะจริงๆครูต้องนอนทิ้งไว้ นอนทิ้งทั้งคืนเลยอะไรประมาณเนี้ยพอเช้ามาปุ๊บมันจะโล่ง
มันจะยืดต้นคอ
ใช่มันจะดึงต้นคอขึ้นเพราะว่าแขนที่เราเรียนไปก็คือว่าแขนมันจะมาจากกระดูกคอไงพอเรายกไว้อย่างเงี้ย ที่กระดูกคอที่มันชิดแล้วมันดึงแขนเราไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะคลายออกแขนเราก็จะคลายง่าย จะเป็นเท่านี้ สบายนะคะ สบายสำหรับคนที่ปวดคนที่ใช่ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เนี่ย เราจะตะแคงนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูต้องเอามานอนแล้วเหมือนกันเพราะว่า ใครข้างเนี้ยครูซักผ้า มันก็เลยแสนล้าน เนี่ยค่ะ เอาหมอนมานอนกงนอนกอดได้เลย
แล้วมีคนมานวดให้
สบายมาก ถ้าเกิดว่าคนที่ใช่นะเขาจะมีความรู้สึกนี่แหละ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า
อยู่แล้ว
ใช่ แล้วแต่ถ้าเกิดคนที่ว่าไม่ใช่เขาแค่บอกว่ามันแข็งมัน หนุนมันนี่มันนั่นอะไรอย่างงี้ค่ะ มันต้องเป็น feel ของตัวเอง
คนที่ไม่เป็นก็ไม่รู้สึกคนเป็นจะรู้สึก
สบายหนูก็ท่าที่หนูเป็น
สบาย แล้วพอเราบำบัดไปประมาณสัก อาทิตย์หนึ่ง นะคะ อาการก็จะเรียกค่อยๆดีขึ้นเลย หรือแต่ว่าอย่างที่เป็นไหล่ติดอย่างเงี้ย นอนคืนนึง แต่ครูยังไม่นอนสักทีเพราะว่าบางทีเรากลัวเราจะแบบเพลีย เวลาเรานวดแล้วมันโดนเส้นแล้วมันจะเพลียเรากลัวจะสอนเด็กไม่ได้เราต้องปล่อยมันไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนข้างขอโทษค่ะเปลี่ยนข้าง แบบนี้เลย นะคะ อันนี้คือจะเป็นท่า basic ของเขา จะเป็นท่า basic ของเขานะคะ โอเค ทีนี้นะคะเรามาดูท่า advance ที่เราคิดเอง <laughs> นะคะ เพราะว่าครูใช้นะคะ ทีนี้นะคะ ทีนี้มาดูท่า advance ที่ครูใช้นะคะ เวลาที่ครูปวดหลังนะคะทีนี้มาดูท่า advance นะที่ครูใช้นะคะ จะเป็นท่านี้ นะคะ มันปวดทั้งหลังเลยมันปวดมากใช่ไหมคะมันปวดมากทีเนี้ย ครูก็จะทำไปด้วยกันอะไรก็ได้นะคะ ครูจะให้มันนวดหลังให้เราแบบนี้เลย ค่อยๆไต่มันลงมาอย่างเงี้ยค่ะ มันปวดมากใช่ไหมเราค่อยๆไต่อย่างเงี้ย
กลิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่อยๆกิ้งลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอเราปวดมากมันไม่ให้ใครนวดให้ก็ไม่ได้ ใช่เนี่ย ค่อยๆเนี่ยมันจะโดนมากๆเลยนะ มันจะโดนแล้วเราทำเองเราจะค่อยๆทำไงมันจะไม่มีมันไม่เหมือนคนทำให้เราไง เนี่ยค่ะ ค่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยค่อยๆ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 พอค่อยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาค้างไว้ตรงนี้ ตรงแนวของสะบักเนี่ย ค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ ครูทำประมาณ3 ครั้งมันจะโล่งเลยนะ เนี่ยค่ะ แต่ไม่ต้องไม่ให้ถูขึ้นถูลงนะให้แค่นี้นะ เนี่ยค่ะ ค้างไว้แบบนี้เลย นะคะทีนี้พอเรา
พี่กล้วย
เอามันกล้วยไม่ลงกล้วยไม่ลงหรอกกล้วย
มันค่ากระดูกสันหลังจากของบ่จ้า
อะไรของเขานะคะทีนี้เราก็ต้องลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำใหม่โอเคไหม นะคะ
เหมือนคนมานวดให้เรา
เหมือนคนมานวดให้เราทีนี้นะคะทีนี้นะสมมติว่าในกรณีบางคนจะเอาเป็นท่าออกกำลังกายมันมีพี่คนหนึ่งแกเป็นคนชอบออกกำลังกายมากแกเวอร์มากอ่ะนะคะใช้เป็นท่านี้ออกกำลังกาย นะคะ เนี่ย มัน เนี่ยค่ะมันจะอยู่เลย มันจะอยู่เลยแล้วก็รู้สึก แล้ว เอาดีๆเด็กไปยกมาดีๆสบายเอาลองทำท่านี้ดูสบายมากท่าเนี้ยลองดิ
ตัวผอม
ท่านี้เวอร์มากเนี่ยสบายมาก
มันสไลด์เพราะว่ามันมีถุง
มันมีถุงอยู่ใช่ค่ะ
อันนี้
นี่ไงใช่ถูกใช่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 ไม่ครูรอพวกนี้อยู่ไงใช่ค่ะเนี่ยมันแล้วมันมีตัวนี้มันรองไว้อยู่มันสบายกว่าที่เราอยู่กับพื้น เนี่ย มันเวอร์มาก มันเป็นอะไรที่เวอร์มากพี่คนนั้นเขาแบบอันนี้พี่คนนั้นเขาพาทำ
อันนี้ประดิษฐ์ตัวเอง
เนี่ยแล้วมันเนี่ยตึงมันตึงขาไปหมดเลยนะ
กล้วยเล่นโยคะ เล่นโยคะ
มันเวอร์ นั่นน่ะ มันจะเล่นได้หมดเลยมันสุดยอดมากนะคะ โอเคไหม นะคะทีนี้นะคะ มันยังไม่จบนะ เอานอนไว้นะคะหนูนอนไว้หนูนอนไว้นะคะทีนี้นะคะเทคนิคนะคะ สมมุติว่าเราจะเอาไปมีสามีภรรยาหรือว่าลูกค้าที่สนิทกันแล้วหรืออาจจะเป็นผู้หญิงนะคะเหยียดขาออกเหยียดขาออกนะคะเหยียดขาออกนะคะทีนี้นะคะเราครูขอด้านหน่อย นะคะเอาใครมีหมอนนอนนอนไว้นะเดี๋ยวครูจะนั่งให้ดูนะคะ เปิดประตูลมทั่วกายเอาแขนขึ้น เปิดประตูลมทั่วกายนะคะ เปิดประตูลมทั่วกาย นะคะ นั่งลงไป 50% นะคะ เนี่ยค่ะ นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย นะคะ มันจะวิ่งทั่วมันจะวิ่งทั่ว นะคะ เราติดตรงไหนนะคะถ้าเราติดตรงไหน มันจะไม่วิ่งไปหาตรงนั้นแต่เรารู้แล้วว่าตรงนั้นแสดงว่าตรงนั้นมันตันอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขึ้นแขนไหม เอาขึ้นมาแล้วนะคะปึ๊บแต่ว่าห้ามนั่งเกิน3 ครั้ง ห้ามนั่งเกิน3 ครั้งนะคะ อันนี้คือการเป็นคือหลักสูตรเร่งรัด นวดลูกค้าก็ได้หรือว่าดูแลแฟนเราก็ได้เพื่อนเราก็ได้ หลักสูตรก็คือค่าเลือดมันวิ่งทั่วตัวมันหายปวดหายเมื่อย แต่นั่งก็คือให้นั่งประมาณครูเนี่ย 50% นะคะปึ๊บ เนี่ยมันจะโล่งทั่วเลย เวลาลงระวังนะห้ามตัวเองค่อยๆลงคว่ำลงนะแต่จะนอนทิ้งไว้อย่างนี้ก็นอนได้ นะคะ สบายมากทีนี้หนูพักไว้ก่อน เพราะว่ามันต่อไปนะคะ เรามาดูท่าโกยมดลูกกันนะคะ วิธีการโกยมดลูกด้วยตัวเองชันเข่าปุ๊บสอดหมอนขึ้นมานะคะเนี่ยที่ กระเบนเหน็บนะคะ ทีเนี้ยมันเป็นท่าอย่างนี้ใช่ไหมทีเนี้ย มดลูกเรามันจะโชว์ขึ้นมา มันจะโชว์ลองกดดู อยู่เนื้อหัวเหน่าตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปักลงไปเลย ปักลงไปแล้วก็โกยขึ้น นะคะ อันนี้ของครูมันทั้งกางเกงสองตัวไง เนี่ยค่ะ ลองทำดูมันจะได้ feel ของพวกกางเกงตัวเดียวอะ
อย่างปวดท้องเมนนี่ช่วยได้ไหม
เลิศ ดีมาก ปวดท้องเมนนี่คือใช้ท่านอนคว่ำมาเลย คว่ำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เนี่ยใช่
ปวดท้องเมนใช้ท่านอนคว่ำเมื่อกี้
ชัดอยู่ นี่ตรงนี้นี่
อะไรมันจะเนี่ยโกยขึ้นมาเลย อันนี้ของครูมันไอ้นี่ไง
เดี๋ยวนี้
กางเกงครูมันสองตัว เนี่ยค่ะ มันจะโดนมดลูกเลย เอาแยกตัวลองเห็ดเบิง
รูปโดหนูไม่มี
ไม่เป็นไรทำได้ โอ้ยจะสั่งเนาะ เนี่ยมันจะโดนนะคะ อันนี้มดลูกนะ ให้เราโกยขึ้นมาตรงกลาง ทิ้งไว้ที่สะดือ โกยตรงกลางทิ้งไว้ที่สะดือนะคะสัก3 รอบมันบานแล้วนะคะ ทีนี้ปีกมดลูกนะคะ เนี่ย ปีกมดลูกนะคะ ตรงนี้กระดูกเชิงกรานใช่ไหมลากมากองไว้ที่สะดือ ลากมากองไว้ที่สะดือ
ครั้งก็ได้
3 ครั้งก็พอไม่เอาเยอะนะคะ เนี่ย ลากมาโกยเนี่ยค่ะ ลากมาอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ แค่นี้เองง่ายไม่มีอะไร เพราะว่า
ฝั่งนี้ ตอนท้องว่างไหม
เหมือนกันท้องว่างค่ะ ต้องเป็นท้องว่าง
ตอนเช้าตื่นมา
นะคะอย่าเพิ่งลงนะเอาหนูตัดก่อน นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะไหล่ติด สะบักจมปวดสะบักนะคะ แค่นี้เลย แค่นี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ฟินฟิน
พิฆเนศน้อย
นะคะ ไหล่ติดสะบักโอ้โห เจ็บ <laughs> มาก เนี่ยค่ะ
แต่มันก็จะรู้สึกเจ็บเจ็บนิด
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค้างมันไว้ไม่ต้องไปบี้มันนะ สุดมากโอ้ นะคะเนี่ย
ถ้าคนไม่เป็นก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมครู
สุด ใช่ใช่ใช่แต่ว่านอนประมาณสัก15 นาทีมันจะวิ่งหากันหมดเลย
ทำไมรู้สึกชา
กันนั่นแหละ
พี่ไม่เป็นอะไรอ่ะ
คนที่รู้สึกสึกชาก็เรียบร้อยแล้ว ไหล่อักเสบแล้ว นะคะ ปวดข้างไหนเราก็ทำ นะคะแต่ถ้าในกรณีสมมติว่าแต่ครูเป็นแนวซาดิสเนาะ ของครูแนวซาดิสครูจะแบบนี้เลย ลงตรงไอ้ซี่โครงซี่สุดท้ายอะ แล้วก็ลง มันจะมาจากซี่โครงซี่สุดท้ายเนี่ยค่ะแล้วค่อยๆลง แล้วก็เนี่ยค่อยๆแล้วค่อยเอาแขนลงไปอย่างเงี้ย
โอ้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 
เห็นไหมใช่ใช่แรงแรงค่อยๆ มันจะโดนมากเนี่ยโอ้ มันจะจี๊ดมากลงเอาลงไม่ได้เลยอะ ขอเปลี่ยนข้างแล้วกันข้างนี้ไม่ไหว ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยอะโอ้โหเลือด
ไม่สบาย
เออ มันตุ๊บตุ๊บเพราะว่าไม่ใช่
ไม่รู้สึกก็คือไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
ข้าง ข้างนี้ครูมีปัญหาอยู่ไงนึกออกไหมเออ
อ๋อ
ข้างนี้ของครูจะดูแค่นี้ครูก็สุดยอดแล้วแค่นี้ก็
อื้อหือขึ้นมานี่หัวไหล่ขึ้นมาแขนเลย
ใช่ก็ใช่ไงก็จะบอกว่าแค่ปวด
นะแต่ไม่รู้สึก
ไหล่ติดสะบักจมหัวไหล่อ่ะ
ทิ้งน้ำหนัก
เนี่ยแค่นี้ครูก็แบบสุดละ
เขาก็เหมือนทิ้ง
หนูตัดก่อนลูกค้าปึ๊บไปต่อนะคะต่อไปนะคะท่า กดไหลย้อน นะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นลักษณะตรงนี้แนวขาเนี่ยจะเป็นแนวของลำไส้นะคะแนวของลำไส้เราก็กิ้งไปแบบนี้ค่ะ นะคะหรือว่าอาหารไม่ย่อยเนี่ยแค่กิ้งไปเฉยๆเนี่ยหรือว่าคนที่ปวดขา นะคะเนี่ยอาหารไม่ย่อยมันก็จะเลอเอิกเอิกเลยนั่งพับเพียบนั่งคนสวย
ไม่มันเป็น
นะคะเนี่ยเนี่ยค่ะถ้าในกรณีสมมติว่าอาหารไม่ย่อยเรากิ้งอย่างเงี้ยมันก็จะเลอ
ชิมมันนั่นมันแน่อันนึง อันนั้นของผู้ใดล่ะ
อันนั้นของผู้ใด
สีเหลือง สีเหลืองข้างบนมันจะมีหลงอยู่ใบหนึ่งนะข้างบนน่ะ
โน้มลงอย่างนี้มา เพราะถ้าเราอย่างนี้มันต่ำ
เนี่ยค่ะใช่ใช่อันนี้เอานี่กิ้งแทน นะคะ
มาสีเหลือง
เอาหมอนกิ้งแทน
เลย
<laughs> เอาหมอนกิ้งแทนเห็นไหมคะ
ต้องให้โดนหน้าท้องด้วยไหมคะครู
ได้ค่ะดีค่ะ นะคะแต่จริงๆอะเส้นมันอยู่ที่ขา
อ๋อ
เส้นอยู่ที่ขา
นี่มันโดนเส้นเดียวเลย
เส้นอยู่ที่ ใช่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 
โดนเส้นเดียวเลยมันจะรู้สึกมันตึงขึ้นมาเส้นเดียว
เออก็จะเป็นอะไรมันก็จะขึ้นอย่างนั้นของครูไม่โดนอะไรครูไม่เป็น เนี่ยถ้าเกิดคนเป็นก็จะประมาณว่าเลอเอิกเอิกเอิกนะคะเนี่ยเออ
อย่างนี้คือมันโดนเต็มหน้าแขนแต่ตรงนี้คือมันเหมือนโดนเหมือนโดนเส้นเดียว
เออ มันโดนหมดมัน
มัน
มันอยู่ที่คน
ขึ้น
เออมัน
ไม่เป็นก็
เหมือนคนมากดให้
ก็เหมือนเรานวด
ใช่
กดเราเองไง
จริง
เออ
ไม่ต้องให้ใครเลย
ไม่ให้ใครมากดไง
นวดไม่มีอะไร
ที่ นะคะทีนี้ต่อไปนะคะ อันนี้อย่าลืมว่าอันนี้คือหมอนกายภาพอย่าคิดเยอะ นี่คือหมอนกายภาพอย่าคิดเยอะนะคะ ปวดข้อเท้าปวดหัวเข่านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ยกก้นขึ้นนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะยกก้นขึ้น
อ๋อ
เนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นไหม เลิศมาก เนี่ยค่ะ ปวดข้อเท้า ปวดหัวเข่า นะคะปวดน่องได้อยู่แล้ว เห็นไหมคะ
ได้ทั้งแขน
ได้กำลังแขน
ได้หมดใช่ได้กำลังแขนด้วย นะคะ
ขาสบายตอนนี้เจ็บ
สบาย นะคะอาทีนี้นะคะในกรณีแบบขาสบายแต่ไม่เจ็บแขนนะคะ นั่งนะคะเทพบุตร นะคะ นั่งลงไป เนี่ยค่ะ ปวดขา ปวดน่อง ปวดเอว
พวกนักกีฬา
นะคะปวดเอวแต่อย่าลืมว่าทุกการนั่งคือต้องหายใจ แล้วก็เป่า อะไรนะพากันกินอะไรกันมานั้นนะพี่กะปิ
แปรงฟันมาแล้ว
นะคะ น้ำพริกกะปิซุปเปอร์พระเพื่อสันเลยถือเป็นจะสร้างนิสัยบดี
ทอดปลาทูตัวใหญ่ๆเนื้อฟู
เอาตั้งขึ้นมาตอนเย็นไปตลาดไหมอันนี้ให้ธัญญาพาไป ให้ธัญญาพาไปตั้งขาขึ้นมา
ครบอาทิตย์พอดีตลาด
นะคะ ไปตลาดพอดี ให้ธัญญาพาไปตลาด ไปซื้อปลาทูตัวใหญ่ของซันล่าธัญญาเนี่ยเห็นไหมคะ หรือว่าเราจะนั่งเทพธิดาก็ได้นั่งเทพธิดาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเทพธิดาก็จะแรงเวอร์แต่ครูนั่งไม่ไหวว่ะอู้เทพธิดาไม่ไหว เทพธิดาไม่ไหวเอาเทพได้แต่เทพบุตร นะคะ ทีนี้นะคะ หมอนใบนี้นะคะครูเพิ่งลงมายังไม่ได้ให้ใครนั่งใครคิดว่าไม่อยากจะซื้อคิดว่าไม่ซื้อไม่ควรนั่งท่านี้
ซื้อแล้ว
นะคะ คือถ้า นวด ช่องคลอด นะคะแล้วก็ นวด ลิซิดวงทวารหนัก
เสียบไปตรงกลาง
ใช่ นวดช่องคลอดแล้วก็ลิซิดวงทวารหนัก มันจะเดินสองรูเลย จริง เนี่ยค่ะ
เลิศ
แล้วมันคือมันคนไหนที่ไม่ค่อยถ่าย มันจะไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเข้าไปนวดไอ้ฝีเย็บอ่ะทำให้เราถ่ายอ่ะ นะคะแล้วทีเนี้ยไอ้ตัวมดลูกใช่ไหมมดลูกมันมีชีวิตใช่ไหมทีนี้พอมันโดนแบบเนี้ยแล้วมันจะทำงานมันจะบึ๊บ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 นึกออกไหมจากที่มัน ใช่ใช่นะคะ ใช่มันจะขมิบตัวของมันมดลูกมันจะฟื้นคนที่แบบว่ามีลูกสองคนสามคนที่ว่ามดลูกมันตายแล้วอ่ะ
นี่เพิ่งจะรู้เลย
ใช่มดลูกที่มันอยู่ข้างในอยู่ในช่องคลอดอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะพอเราไปบี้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 อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยอีนี่มันจะเริ่มมีชีวิตชีวามันจะเริ่มหายใจเหือบหับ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 ออกมาทีนี้พอเรา สวิงกิ้งปุ๊บอย่างเงี้ยคุณนายเนี่ยก็จะดูดจวบจวบจวบอะไรอย่างเงี้ย ทำเนี่ย นะคะ นั่งแบบนี้ก็ได้นะคะ นั่งแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ นั่งยอง เนี่ย นะคะพวกที่ไม่ค่อยถ่ายเนี่ย ไม่ต้องใช้ยาถ่ายเลย นะคะ เนี่ย
มีหมด
ได้เนี่ย หมดเลยนะคะ หรือแม้แต่เราเอาไป คุณนายลองเอาไปนั่งตรงนั้นก็ได้นั่งตรงนั้นก็สบาย
จะซื้อ จะซื้อก็เพราะท่านี้แหละ
นั่งตรงนั้นน่ะ ก็บนนั่งบนเก้าอี้นั่งแบบนี้ นั่งบนเก้าอี้นั่งแบบนี้
ได้น้องได้ตูดด้วยนะ
แก้ปวดต้นคอได้หมดเลยเนี่ย นั่งเฉยๆเนี่ยนั่งมันเฉยๆเนี่ย ครูไปเดินป่าครูเอาไปด้วย ใช่ครูไปเดินป่าครูเอามันไปด้วยเลย เนี่ย นั่งเฉยๆก็สบายเนี่ย
ธัญญาหน้าเธอฟินมากเลยนะท่าเนี้ย
นั่ง นั่ง
อยู่ต่อหน้าคุณครู
เสียงดัง
ถ้าคุณครูไม่อยู่ธัญญาจะบอกว่าตูดเรามันไม่
แค่นั่งเฉยๆเนี่ยก็สบาย
ธัญญาลืม
อ่ะนั่งแบบนั้นก็ได้นะคะเนี่ยนะคะ นั่งแล้วสบายมากนะคะ นั่งแล้วสบาย แล้วก็คือปวดต้นคอครูเคยเอาไปรักษาคนไข้ที่เขามีปัญหากระดูกคอเสื่อม แต่แกไม่มีเวลาที่จะมานอนบำบัดให้นั่งท่านี้เลย เพราะว่ามันไปโดนกระดูกก้นกบ แล้วมันก็จะลันขึ้นมาหาเอง
แค่นั่ง